วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
วัตถุมงคลประจำวันนี้นี่ก็คือนี่เลยให้ดูก่อน เบ็ด ไม่ใช่เบ็ดตกปลาแล้วก็ไปซื้อมานะ อันนี้คือกูทำเอง อันนี้เขาเรียกเบ็ดพญาพันวัง เป็นวิชาของสายใต้ อ่า เขาเรียกวิชามนต์จินดามณีมหาลาภบทใหญ่
เพราะว่าสมาชิกอะมาถามของเบ็ดของตาหลวง
อ่า เบ็ดของเก่าเยอะมาก
พญาพันวัง
อ่า
อันนั้นเบ็ดพญาพันวังไหม
เบ็ดพญาพันวัง
อ่ารุ่นหนึ่งของตาหลวงที่
ที่ตีทีละตัว
อ่า ใช่แล้วก็อยู่ในน้ำมัน
อืมอันนั้นน่ะมันคนมาถามกันเยอะมากแล้วมันก็ไม่มี
ที่แช่น้ำมันหมดแล้ว หมดนานแล้วก็เลยออกรุ่นนี้แถมที่สำคัญ
ใช่มันหมดนานแล้ว แล้วก็ ใช่
อยู่ใน งานประกวดด้วย
อันเนี้ย สร้างนานแล้วเหมือนกัน ไม่ใช่เพิ่งทำนะเนี่ยนี่ทำนานแล้วทำพร้อมกับ
โอ้โหขุนช้างนะ
โอ้โห เยอะอะคือไม่มันเนื้อเดียวขุนช้าง ก็คือเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อนวะโลหะมหาชนวนเนื้อเดียวกับขุนช้างเนื้อนวะเลย
ค่ะ
โดยไม่ได้ผสมเนื้ออะไรลงไปใหม่เลยเป็นเนื้อนั้นล้วนๆแล้วก็ผสมแค่แผ่นจินดามณีมหาลาภ
อืม ค่ะ
ก็คือเอาเนื้อนวะนะมารีดเป็นแผ่นแล้วลงยัน ก็คือเอาเนื้อขุนช้างเนี่ยมารีดเป็นแผ่นแล้วก็ลงยันไม่ได้ผสมเนื้ออะไรใหม่ลงไปแล้วก็ใส่ยันลงไปให้ได้ตามตำรามนต์จินดามณีมหาลาภ
อืม อืม
ก็เหมือนสังทองเรียกเงินเรียกทองเรียกลาภ ฮวงจุ้ยในระบบเหมาซานมีวิชัยมีวิธีการใช้เบ็ดด้วยนะ ในสมัยเมื่อตอนเราอยู่เมืองทองธานีเราพาเดินจิตด่านบนเยาวราชและใช้เบ็ดเบ็ดคู่
อ๋อเบ็ดเงินเบ็ดทอง
อ่าเบ็ดเงินเบ็ดทองใช้เบ็ดคู่
หมดแล้วเหมือนกัน
ไม่มีหมดแล้วเหมือนกัน ก็คืออันนั้นน่ะว่าในเรื่องไว้ในกระเป๋าตังค์
อันนี้ใช้แทนกันได้
นี่ไงกำลังจะบอกว่าอันนั้นน่ะมันไม่มีแล้วอันนั้นคือใส่ในกระเป๋าตังค์
ค่ะ
ใช่
มันก็จะเรียกเงินเรียกทรัพย์อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
เบ็ดนี่ก็เหมือนกันถ้าไม่มีเบ็ดโน่นใช้เบ็ดนี่
ใส่ใน
ใส่
อืม
กระเป๋าตังค์
ในกระเป๋าตังค์ก็ได้ อ่าหรือจะพกติดตัวก็ได้ วิชาของเหมาซานเนี่ยเอาเบ็ดไว้แขวนหน้าร้าน
อืม
ก็ได้ก็คือเปรียบเสมือนเป็นล่อ
อืม
ล่อปลาให้ปลามาติดกับ บ่อนการพนันเนี่ย เขาจะเอาเบ็ดที่ใช้หาปลาจริงเนี่ย โรยบนพื้นก่อนเทปูน
โอ
เปรียบเส้มือนกับว่าเราเนี่ยเข้าไปปุ๊บ
เป็นเหยื่อเข้าไป
เรียบร้อย อืม
โดนตกละ
ติดเบ็ดแน่
ติดกับทุกคนอ่ะ
ติดอืมติดเบ็ดละ
อ่า ต่อเวลาเราขึ้นไปนอนบนบ่อนคาสิโนใหญ่ๆขึ้นไปนอนลงมายังไงก็นอนไม่หลับ
กระสายก็สายอ่าอยากจะเล่นต่อ
อืม ลงมาก็อยากจะเล่นต่อก็หมดตูดอ่ะไม่หมดไม่เลิกอ่ะ
อืม
บ่อนคาสิโนจะเป็นแบบนั้นส่วนหนึ่งก็คือเขามีเบ็ดเนี่ยที่ใช้ในการหาปลาจริงไปหว่านที่พื้นแล้วก็เทปูนทับ
อืม ครับ
นี่แค่เศษเสี้ยวนะจริงมันใส่เยอะมากแต่เบ็ดคือส่วนหนึ่งในนั้น
ครับ
ส่วนในวิชาเหมาซานสายเราก็คือในเรื่องเอามาใช้ติดตัวเนี่ย กูมีป่าวะ
หายอีกแล้ว
เออในเรื่องเอามาใช้ติดตัวเนี่ยก็จะอยู่ในกระเป๋าตังค์ อันนี้สดๆเลยนะกูก็ไม่รู้มีเปล่า อืมเดี๋ยวดูก่อน แต่น่าจะแหละเพราะปกติไม่ค่อยได้
แต่ก็อยากโชว์กระเป๋าไง
เออ นี่ไง เห็นไหมหนวดมังกรเอออย่าลืมนะใครที่ยังไม่ได้ไปเอาหนวดมังกรอ่ะ
ครับ
ที่
สามารถไปขอได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นี่ไงหนวดมังกร นี่ เยอะหมดอะของอาจารย์แขกอะ
ใช้เองปลุกเสกเองพกเอง
อ้าว ไม่งั้น มึงยังไม่พกแล้วมึงจะให้ใครพกอ่ะใช่ป่ะมึงยังไม่มั่นใจตัวมึงเลยได้ไง อันนี้คือเบ็ดยุคแรกเนี่ยตั้งแต่สมัยนู้นน่ะเนี่ยเราก็ยังใช้อยู่เลย
มันยังเงินทองอยู่ไหมอาจารย์นั่นน่ะ
มันก็สีเหมือนเหมือนกันแล้วนะ
แต่สีเปลี่ยนไม่เป็นไรใช่ไหม
<laughs>
ไม่เป็นไรเนี่ยมันเป็นเบ็ดที่เรา
อาจารย์
บางคนบอกทำไมถึงพกคู่ เหมาซานมันมีอิมเอียง
อืม
มันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องมืด
ครับ
ทองกับเงินนี่ก็เปรียบเสมือนอิมกับเอียงก็คือดีกับมืด
อิ่มเอียง ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้ามึงจะงกเอาเบ็ดอย่างนี้ไปพกสองตัวก็เรื่องของมึงก็ไปหาด้ายแดงผูกแบบนี้
อืม
อืม
แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์ นี่เช็คเช็คดูฮวงจุ้ยยังไม่ไปดูให้เขาเลยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย อืม เยอะหมดอะกระเป๋าตังค์อาจารย์แขกนี่กระเป๋ากูเลยเนี่ยชักมาจากกระเป๋า แนะนำ ผู้หญิงพกกระเป๋าสีอะไร
มัน
สีอะไร
สีแดง
อ่ะเออผู้หญิงพกแดงผู้ชายพกดำ โปเตก้าดีสุด
โอ้
เหตุผลก็คือ
แพงดี
ไม่ใช่มันเป็นตะข่ายดักทรัพย์
นึกว่าแพง
ของเหมาซานเห็นไหมมันเป็นรูปทรงตะข่ายเหมือนอวนกูเลยชอบมากโปเตก้าเนี่ย
ถ้าใครซื้อให้จะ
เคสเคสเคส
ไม่เอาแล้วถ้าซื้อถ้ามึงจะซื้อให้กูขอเป็นแฮร์เมด
<laughs>
ดูเคสโทรศัพท์เคสเคสโทรศัพท์ก็เดียวกันนะ
ใช่ไหม
นี่นี่นี่เอา
มาโชว์เคสโชว์เคสอ่ะโชว์เคส
เดี๋ยวมึงจะหากูบ้าไม่จริงกูเนี่ยของจริงนะ
<laughs>
นี่เห็นไหม ไม่สงวนลิขสิทธิ์ไม่ต้องกลัวไปหาซื้อเอาไม่กี่บาทอันนี้ร้อยเดียวเองมั้งอืมเห็นไหมไม่สงวนลิขสิทธิ์ในกระเป๋ากูนะเงินไม่เท่าไหร่หรอกของขลังเยอะ
ของขลังเหรออาจารย์
ใช่ใช่เยอะเยอะมาก เช็คเช็คก็เพียบไปหมด
อาจารย์แล้วอย่างเบ็ดนี่มีรันเลขใช่ไหม มีเลขใช่ไหม
เบ็ดพญาพันวังนี่รุ่นนี้มีรันเลข
มีรายเลขด้วย
มีรันเลขนะรันเลขสร้างสามพันตัว
ครับ
มีรันเลขแต่นานแล้วนะทำนานแล้วอันนี้เนื้อนวะโลหะมหาชนวนตัวอะไรครับ
อ้าว
อ่ะกูถามมึงมั่งเลย มึงปกติมึงถามกูไงคราวนี้กูถามมึง
จานละอันนี้ถ้าสมมติเอาน้ำมันใส่ด้วยได้ไหมสมมติเขามีน้ำมันแม่พายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าใช่ใช่
ใครจะไปอะแดปยังไงตามสบาย
ได้หมดเหรออาจารย์แม่เจียมก็ได้เหรอฮะ
ได้หมด ได้ได้คือใครจะไปเลี่ยมแบบนั้นงานน้ำมันรุ่นรุ่นรุ่นแรกเอาเฮ้อะตามสบายแต่เพื่อความชัวร์นะมึงเอาให้ได้สองตัวเงี้ย แล้วไปใส่ในกระเป๋าตังค์
ใช้คู่ดีกว่าอาจารย์
ใช้คู่ดีกว่าใช้ตัวเดียวเพราะว่าคนเราปัจจุบันนี้นะเงินทำงานสุจริตก็เอาเงินการพนันก็
ครับ
อ่าใช่
เอาใช่ไหมก็คือมึงเอาเงินทั้ง
สายขาวสายมืดเอาให้หมดใช่ไหมอาจารย์
ยุคนี้กูเหมาซาน อาจารย์แขก
เหมาหมด
เหมาซานอาจารย์แขกวงเล็บข้างล่างเหมาหมดคือกูเอาหมดอ่ะ ขอให้กูได้แล้วกันได้เงินได้ทองมาไม่ไปเบียดเบียนใครมากกูเอาหมดอ่ะ
แต่ต้องเป็นด้ายแดงอย่างเดียวหรือว่าถ้าสมมติ
ได้แดงให้ผูกด้วยด้ายแดงคือได้มงคล
ครับ
อ่าด้ายแดงไปหาซื้อเอาที่กูไม่มี
อืม
แต่ถ้าอย่างแบบสมาชิกบอกได้เจ็ดสีได้ไหมอย่างเงี้ยอาจารย์
ไม่ต้องอ่ะเอาด้ายแดงด้ายแดง
เอาได้แดงเลยเอาได้เจ็ดสีแล้วมี
อันนี้มัน
อ่
แบบ
ได้เจ็ด
า
เคสว่าจะได้เจ็ด
วันอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
วันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะตามสบายครับพี่น้องแล้วแต่ท่าน แต่
ได้
ได้เหมือน
จริงก็
เหมือนกัน
กัน
คือเอาด้ายแดง
เอาได้แดง
อืม
ด้ายแดงอังไรความเป็นมงคลไงสีแดง
อืม
อืม
และมีคาถามีอะไรมีเคล็ดลับอะไรไหมอาจารย์
ไม่มีไม่มี จริงๆมันมันมันก็แค่ธนะลาโภเอง
ธนาลาโภ
ธนะก็แปลว่าการเงินธนะลาโภนะโมพุทธายะเนี่ยคือหัวใจของมนต์จินดาวนีมหาลาภบทใหญ่
อืม
ครับ
ก็คือถ้าเอาไปใช้พกติดตัวอะไรได้หมดแต่มึงอย่าไปแฝงเพียวๆนะมันมันเอาไปตกปลาจริงก็ได้นะเนี่ย
อืม
คืออันเนี้ยมันเป็นเบ็ดเนื้อนวะโลหะมหาชนวนที่หล่อขึ้นมา ตั้งใจทำขึ้นมานะกูไม่ได้ไปซื้อเบ็ดใครมานะ กูหล่อด้วยตัวกูเองด้วยเนื้อนวะ วิธีการตามความคิดของกูนะอาจารย์แขกก็คือว่า เอาให้เหมือนจริงที่สุด
ครับ
มึงสามารถเอาเบ็ดนี้ไปตกปลาจริงได้แล้วกัน หนึ่งแข็งสองเหนียวสามคมมาก
อืม
สามารถจิกมึงได้เลยนะอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะใช้เนี่ยแนะนำว่าให้เอาไปเลี่ยมก่อน ให้เอาไปเลี่ยมก่อนอย่าไปพกแบบนี้มันจิกเข้าไปนี่มึงได้ไปผ่าออกแหละเงี้ยงอะไรคือทำเหมือนเบ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ่าตัวกี่บาทครับ
อืม
ไม่รู้อะ
อ่า
รุ่นหนึ่งมันแพงอาจารย์รุ่นนี้เลยไม่กล้าพูด
อ่าเอาตัวกี่บาท อ่า
สามพันนะพอเนื้อนวะด้วย
โอ้โหเป็นไง
เอาอาจารย์อัน ตัวเก่านั้นตัวใหญ่อาจารย์ห้าพันหนูนี่ย่อมมาเพราะตัวเล็กลงหน่อยไม่มีน้ำมันหนูให้สามพันนะให้อาจารย์เต็มที่
อ่าแล้วถ้าบางคนใช้สองตัว
ก็หกพันไง
ก็หกพัน
พัน
อาจารย์กูล้อเลย กูว่าเดี๋ยวอาจารย์ดำเองอะคอยดูเลย
กูให้ตัวละเจ็ดร้อย
กูว่าแล้ว
ฮะ
ตอนแรกจะขออาจารย์จนพันธ์
ยิ่งกว่าปลาอีกอะ
เออกูให้ตัวเจ็ดร้อย
พูดว่า
เอาอย่างนี้อย่างนี้ถ้าสมมติเอาเป็ดพกกับปลาก็สุดยอดเลยเลยอาจารย์
อ้าวนี่ไงกูเอาปลาไปแล้วมึงเอาปลามึงเอาเบ็ดไปตกปลา
ใส่คู่กันได้ไหมอาจารย์
แล้วใส่น้ำมันด้วยทอดแม่งเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ก็คือ เอาเนี่ยพกต่างหากอย่าไปรวมกับปลาอันนี้เอาตัวเจ็ดร้อยพอ
อืม
อืม
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวจะมีสมาชิกนี่อีกแล้วเขามีปลาแล้วเขามีเบ็ดแล้ว แล้วจะเอาไว้คู่กันได้ไหมอย่างเงี้ยอาจารย์
อ่ะ เขาห้ามแขวนคู่กันใช่ไหมอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราแขวนถ้ากับเราไม่ได้เหยื่อแล้ว
อ๋
ครับ
เข้าใจไหมก็คือถ้าเราพกคู่กับปลาเราก็ไม่ได้เหยื่อแล้ว
อ
ก็คือเหยื่อมันมาแล้วไม่ได้เหยื่อแล้ว
อ๋อ
อื
อืมนั่นแหละแล้วปลาเนี่ยถ้ามาพกคู่กับเบ็ดมันก็เปลี่ยนเป็นปลาเจ็บ
ม
ก็ไม่ดี
ก็ไม่ดี อ่าแต่เหตุผลที่ทำมาเนี่ยเพื่อให้มันแยกกันอยู่แล้ว คือมันพกสองอันอยู่ในพวงกุญแจเดียวกันน่ะได้แต่ถ้ามึงเอามาพกรวมกันไม่ได้
ครับ คือมาใส่กรอบคู่อันนี้ไม่ได้
อ่าใส่กรอบคู่กันไม่ได้อืม
อื ม
งงไหม
แต่แต่อยู่คนละอันได้
ใช่ ให้ให้ตัวละเจ็ดร้อย สามร้อยตัวเท่านั้นนะ เหตุผลที่ให้ราคานี้เพราะว่าเบ็ดเนี่ยอยู่ในรายการประกวดพระด้วยนะ
ครับ
ค้าขายเอาเบ็ดไปไว้ในกระป๋องเงินได้ไหมครับ
ถ้าค้าขายมีบ้านนะมึงเอาไปแขวนหน้าบ้านดีกว่า
อ๋อถ้ามีร้านค้าใช่ไหมเป็นร้านค้าเลยไปแขวนให้เอาอย่างนี้ก็เทียบกับน้ำมันโจหลงให้คนผ่าน
อืม ใช่ ไอ้นั่นมาแค่หลงแต่มันไม่เกี่ยวนะอันนี้มันเกี่ยวเลย
อ๋อเกี่ยวคือติดอยู่ตลอดมีอะไรเขาก็ต้องนึกถึงเรานึกถึงร้านเรา
เหตุผลที่เราให้ถูกนะเพราะว่า เรามองว่าแน่ๆคือมึงโดนละสองตัวใส่ในกระเป๋าตังค์
อ่ะ
อืม
เนื้อไหมมึงโดนแน่ๆในกระเป๋าตังค์เนี่ยมีสองตัวเพราะว่าไอ้เบ็ดเงินเบ็ดทองเนี่ย
อ๋อ
มันเท่าไหร่สองพันห้า
พันห้า
พันห้าหรือสองพันห้าอ่านั่นแหละ
พันห้า อ๋อที่อาจารย์พูดอย่างนี้คืออย่างน้อยต้องมีคนหนึ่งกับสองตัวอยู่ในกระเป๋าตังค์
ใช่มันต้องมีสองตัวแล้วเพื่อไปอยู่ในกระเป๋า
ขั้นต่ำมาสองตัวในกระเป๋าตังค์แล้วจะไว้ในร้านไว้อะไรก็เรื่องเรื่องหนึ่ง
ถูก ก็อีกเรื่องหนึ่งอืม
อ๋อ
นั่นแหละแล้วก็เบ็ดเนี่ยสามารถเบ็ดที่เป็นเบ็ดวิชาไทยนะ
ครับ
วิชามนต์จินดามณีมหาลาภบทใหญ่ แต่ตอนที่เราอยู่ในช่วงของเราพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยเป็นหลักและในระบบเหมาซาเนี่ย มันมีวิธีการ กันภูตผีปีศาจ ที่ไม่สูงมากโดยการใช้เบ็ดเราจะเห็นว่าพรานป่าในสมัยอดีตจะพกเบ็ด
ครับ
อืม
ติดตัวนะเพราะเบ็ดสามารถกันภูตผีปีศาจได้ อ่านี่คือส่วนหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นนี่เรากำลังจะบอกว่า เหตุผลที่เราให้ถูกแต่แค่แค่นี้นะ
อืม
ถ้าหลุดจากรายการประกวดพระเดือน เดือนมีนาเดือนนี้ไปแล้ว
อ่ะสิบแปดมีนา
หลังเดือนเมษาเนี่ยเบ็ดจะตัวละพันห้า เท่าตัวเลย
อ๋อให้เวลาหนึ่งเดือน
ให้เวลาแค่หนึ่งเดือนนะ เดือนเดียวนะครับจำด้วย
หมดเดือนมีนาราคาเปลี่ยน
ใช่คือให้แค่เดือนมีนาเนี่ยสามร้อยตัว
เท่ากับสิบแปด สิบแปดเมษา
ใช่ถ้าหมดก่อนก็คือจบ
ไอ้ถ้าหมดเมษาไอ้ถ้าหมดมีนา
ตัวละพันห้า
สองพันห้า
คือเราเราให้โอกาสแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะ ตัวละเจ็ดร้อย
คือโปรโมชั่นอ่ะเดือนมีนาเจ็ดร้อยสามร้อยตัวทั้งหมดก่อนเขาจบกันแต่ถ้า
ใช่ ใช่ถ้าหมดแล้วก็คือจบกัน
แต่ถ้ายังไม่หมดก็ไปเดือนละเจ็ดร้อยแต่ถ้าเจ็ดร้อยเดือนเมษาหนึ่งเมษาปุ๊บกลายเป็นพันห้าเลยไม่
ใช่ พันห้าเลยต่อถึงตัว
ไม่ว่ากี่ตัวกี่ตัวก็พันห้าเลย
พันห้าหมด ถ้าจะบอกผมมาไม่ทันก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้อง
โอเค อืม
ใดๆทั้งสิ้นเพราะจริงๆแล้วเบ็ดพญาพันวังเนี่ย
คือ
ขั้นต่ำต้องตัวสามพันเหมือนที่ไอ้เป่าขอเลย
อืม
อืม
เพราะว่ามันเนื้อนวะมหาชนวนมันแก่ทองคำด้วย
ใช่มันเนื้อนวะ
อ่าแต่คราว
อืม
เนื้อเดียว
นี้เนี่ย ทั้งหมดทั้งสิ้นต้องยกความดีความชอบให้เอก่อนอ่านรายการไอเอมันถามอาจารย์จะออกตัวเท่าไหร่กูก็ถามว่าจะออกตัวเท่าไหร่ไอเอบอกอาจารย์ ถ้าเบ็ดมันก็ต้องเป็นพันนะเพราะมันเนื้อนวะกูก็นั่งยิ้มยิ้มไม่พูดแต่กูคิดไปแล้วว่าเบ็ดแน่ๆผมต้องใช้สองตัวในกระเป๋า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ก่อนที่มึงจะใช้สองตัวมึงเอาไปลงประกวดได้นะ
เอามาประกวดก่อน
ใช่
อ่าเอาไปลงประกวดเอาเหรียญนี่ได้เหรียญ
งอเลยฮู
โงลุยหูได้
โอ้เราคุย
อ่าเพราะฉะนั้นมันมีอยู่ในรายการ แล้วเราก็ไม่เคยเอามาออกคือมันมีในรายการประกวดแต่เรายังไม่เคยบอกในรายการเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเปิดโอกาสให้สามร้อยตัวเนี่ยเพื่อเอาไปประกวดด้วย อ่าตัวละเจ็ดร้อยแต่เดือนเมษาคือตัวละพันห้า
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นนัดเวลาขึ้นราคาเนี่ยนัดต้องบอกว่าตัวละเจ็ดร้อยบาทเพียงเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อย
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดเท่านั้นเผื่อว่าเวลาเป็น
เออใช่
YouTube ไปแล้วอ่ะ
คือต้องระบุให้มันชัดเจนเพราะเขามาดูย้อนหลังบอกทำไมเจ็ดร้อยอ่ะ
อ่า ทำไมมันตัวเจ็ดร้อยเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปัญหา
เออทำไมตอนนั้นพันห้า อืม
อ่าโปรโมชั่นพิเศษเท่านั้นแล้วก็วงเล็บเลยนะ
อืม
เดือนเดือนหลังจากเดือนเมษาสองห้าหกหนึ่งไปแล้วตัวละ
หนึ่งพันห้า
พันห้า
เอาอย่าง
อืม
อ่า
นี้ถ้าสมมุติเป็นพวกเซลล์พวกค้าขายออนไลน์เนี่ยเหมาะมากเลยสิอาจารย์
โดยตรงเลย จริงๆแล้วมันมีเคสชั้นสูงนะอีกนะ
ครับ
แต่มึงจะทำกันมันจะยุ่งยากนะแต่ก็บอกให้ก็ได้ มึงไปหาด้ายสีแดงยาวๆหาไปหาด้ายสีแดงยาวๆ แล้วหาไม้ไผ่ทำเป็นคัน
โอ้โห
สมมติถ้ามึงจะ
อ๋อทำเป็นคัน
เอาตก
มึงจะขาย
เบ็ด
ตกเบ็ด
นี่
ทำเป็นคัน
จริงๆ
ถูก
เบ็ด
จริงๆมึงต้องทำอย่างนั้นจริงๆ
อืม
เอาข้าวสารเนี่ยใส่ลงไปในแก้ว
ไม้ไผ่ต้อง
ครับ
แล้วเอาไม้ไม้ที่เป็นคันเนี่ยปักลงไปในแก้วแล้วก็ให้เบ็ดเนี่ยห้อย ห้อยอยู่ตรง ตรงของที่มึงจะขาย มันจะเรียกคนเข้ามาเยอะมาก กูเคยใช้เคสนี้ให้กับร้านหมูกระทะนะ
ครับ
ที่พระรามเก้า ปัจจุบันนี้มึงไปดูก็ได้เดี๋ยวกูวันไหนกูไปกูจะถ่ายรูปแต่จะลงเฟซให้ดู ปัจจุบันนี้คนเยอะมากไอ้เป่าเคยไปกินแล้ว
พระรามเก้า
อืม อ่าไอ้ร้านนั่นน่ะที่เคยไปกินอ่ะ
ไป จบรายการไปกินหมูกระทะกันดีกว่า
อ่า เอาสรุปการเบ็ดพญาพันวัง เทปนี้คือเช่าได้เลยด้วยนะ เพราะว่าเราเราจะต้องเอาไปให้คนที่ออกในรายการเพื่อเอาไปให้คนที่ลงประกวดได้ มีสามร้อยตัว
ครับ
ตัวละเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยเฉพาะเดือนมีนาปีหกหนึ่งนะ
เฉพาะเดือนมีนาคมเท่านั้น
มีนาปีหกหนึ่ง
ไลฟ์สดสามารถเช่าได้เลยนะคะที่ชมตอนนี้
ไลฟ์ไลฟ์สดสามารถเช่าได้เลย
ตอนนี้ใครเช่าเช่าได้เลยเพราะมีแค่สามร้อยตัวที่จะให้ราคาพิเศษราคานี้
ถูกต้อง
อ่าใช่แค่สามร้อยตัวเลยนะ
ราคาพิเศษคือสามร้อยตัวนะ
ถ้าจบแล้วเลิก
ถ้าหมดราคาพิเศษปุ๊บก็พันห้าเหมือนเดิมใช่ไหมอาจารย์
อ่า เหมือนเดิม
โอเค
และร้านที่บอกว่าลูกค้าหาย ถ้าใช้เบ็ดนี้ลูกค้าจะเริ่มกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมอาจารย์เหมาะ
ลูกค้าเดิมไม่รู้แต่ถ้าลูกค้าใหม่มาแน่ ลูกค้าเดิมจริงๆมันต้องมีไว้ก่อนถ้ามีไว้ก่อนอ่ะ
อืม อ่าอ่ามันก็ยังดึงอยู่
มันจะไม่ไปไหน แต่ถ้าเราเพิ่งไปวางปุ๊บคนใหม่เริ่มมาเนี่ยมันจะมาเรื่อยๆ
อืม
มันจะไม่ไปไหน
อ๋ออาจารย์และอย่างที่อาจารย์บอกไม้ไผ่อะทรงกระบอกก็ต้องเป็นทรงสี่เหลี่ยมยาวๆสิถึงจะตั้งได้
ใช่ก็ แก้วใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้อง
ไม้ไผ่ไม่ต้องใหญ่ไม้ไผ่เล็กๆแค่ผูกได้เป็นเคสแค่นั้นเอง
คือทำให้มันคล้ายๆคันเบ็ดก็พอ
อ่าเป็นเคสแค่นั้นเอง
นิ้ววางในขวดไวน์อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่นั่นแหละแล้วก็ตั้งบูชา
อย่างนี้ อย่างเคสอาจารย์ว่านี่เกิด โลภโลภอาจารย์โลภ
หลายๆตัวเบ็ดลาว
หลายตัวเลยในอันเดียวเป็นลาวเลย
เรื่องของมึง
<laughs> ได้ไหมอาจารย์
ที่ ที่จริงอ่ะ ไอไอตัวนั้นอ่ะมันเอาเบ็ดโหดมากนะที่ที่ร้านหมูกระทะเนี่ย
ครับ
เอาเบ็ดพญาพันวังเลยนะ
โอ้โห
ของตาหลวง
เราไปไหมไปขโมยมัน
สิบเอ็ดตัวทำเป็นเบ็ดลาวเลยตั้ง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 อย่างนี้เลย ทีแรกเอาไปตัวใบอันหนึ่งมันก็อุ้ยไม่น่าเชื่อคนเยอะมันก็ตั้ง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 
สิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัวเดี๋ยววันไหนจะไปถ่ายรูปให้ดู ทุกวันนี้ คนไปถามซื้อมันเยอะอุ้ยเป็ดสวยด้วยมันก็ไม่พูดอะไร
ครับ
ไอ้ที่ด้ามไม้ไผ่ก็ เอาผ้าสีแดงพันให้เป็นสีแดงให้หมด
อืม
คือตบความเป็นมงคลเข้าหา
อืม
วิธีการตั้งบูชาวางด้วยสับปะรดคู่สองลูกลูกเล็กอ่ะ สองลูก
สับปะรดจริงใช่ไหมอาจารย์
สับปะรดจริงสองลูกแล้วเปลี่ยนทุกวันพระ
ครับ
มันจะดึงความเป็นมงคลอยู่ตลอดเวลา นี่กูสอนเหมาซาด้านมืดเลยเนี่ยเห็นไหม
และอย่างเบ็ดเออมีคำถามว่าเขาบอกเบ็ดผูกด้ายแดงอันเดียวหรือมัดเป็นคู่ครับ
คู่ สองอันที่อยู่ในกระเป๋าใช่ไหมมัดเป็นคู่
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
เอาด้ายแดงมัดเลยเป็นคู่แค่นั้นเองแล้วก็ใส่กระเป๋าเหมือนเดิม
อืม ใช่ให้มันห้อยๆได้แล้วก็ใส่ใส่ถุงซิปกันมันหลุดแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋า
อ๋อ
อันนี้อันนี้ใช้ได้ตลอดเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช้ได้ตลอดชีพเปลี่ยนกระเป๋าก็ย้ายได้
คือเปลี่ยนกระเป๋า เปลี่ยนกระเป๋าก็ย้ายได้อืม
อืมเปลี่ยนกระเป๋าก็ย้ายได้
ค่ะอาจารย์เขาเอ่อสมาชิกเขามีคำถามอะค่ะว่าอย่างเขามีเบ็ดพญาพันวังของตาหลวงเขาเอามาประกวดได้ไหม
ไม่ได้มันไม่มีเลข คือสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยเนี่ยเอาวัตถุมงคลที่เป็นบรรทัดฐานเท่านั้น คืออันนั้นมันจะปัญหาตรงที่หนึ่งมันอยู่ในกรอบ
อืม
เนี่ยไหม
ครับ
พระชุดนี้อยู่ในกรอบประกวดไม่ได้เลยนะเพราะเป็นงานสมาคมงานใหญ่มากคือไม่ไม่รับสองเลยคือมันไม่มีเลข
อืม
อ่ามันไม่มีรันเลขมันก็เลยไม่มีบรรทัดฐาน
ครับ
ในการที่จะไปจบนอกจากเราเท่านั้นที่คนดูได้
ค่ะ
ครับ
เพราะเนื้อเบ็ดมันเป็นทองคำ
ครับ
คงไม่มีใครเพี้ยนเอาทองคำไปหล่อเบ็ดแบบเราหรอก อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีบรรทัดฐานแล้วก็การที่ เราบรรจุเบ็ดอันนี้ให้อยู่ในรายการประกวดเนี่ย เราบอกตรงเลยว่าตอนนี้เรามาเหมาซาน
ใช่
และเบ็ดคู่เราไม่ได้ทำแล้ว
ครับ
ค่ะ
ต่อไปก็ต้องใช้เบ็ดนี่หมด
ใช่
ในการที่เอาไปใช้เคสของเหมาซานที่อยู่ในกระเป๋าตังค์
แล้วเทคนิคอย่างตอนเบ็ดคู่คราวที่แล้วอาจารย์ว่าเรื่องถ้าไม่ให้คนดึงเงินออก
อ่า
คนอื่นดึงเงินอันนี้ก็เหมือนกันไหมครับอาจารย์
โอ้แม่นมากเลย
นั่นนั่น
นี่ นี่แหละแฟนพันธุ์แท้จริงๆแล้วควรจะไปดูให้ได้ทุกเคสถ้าเราเอาเบ็ดใส่ในกระเป๋าตังค์เราเนี่ย ห้ามให้ใครหยิบเงินออกจากกระเป๋าตังค์เราเด็ดขาด อันนี้ที่เราไม่บอกเพราะว่าถ้าเกิดดูเทปเราจะรู้เหมือนไอเอรู้เนี่ย เพราะเคสเนี่ยมันเป็นการเหนี่ยวเงินไม่ออกแต่ถ้าเมื่อไหร่เรายื่นกระเป๋าตังค์ให้คนอื่นหยิบเงินออก มึงต้องเอาเบ็ดเอามาใหม่แล้วก็ค่อยใส่กลับเข้าไป
ครับ
อืมนี่คือแก้ได้ ถ้าอยู่ๆปุ๊บเอ้ยกูก็ใส่กระเป๋าตังค์ไว้ตลอดเวลาแล้วทำไม
อืม
ทำไมมันเก็บเงินไม่อยู่เหมือนแต่ก่อนเลยวะ
ครับ
วิธีการชัวร์ที่สุดเอาเบ็ดออกมาก่อน แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเพราะว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าใครหยิบเงินออกจากกระเป๋าเรามั่ง
อืม
ครับ
อ่า น่าสนใจ
ดันเริ่มคิดเออเงินในกระเป๋ามันหายเว้ย
เออใช่เว้ย ใช่
อาจารย์เคยบอกนานแล้ว
อ่ะ
ก็เลยทำตาม
น่า
อ่าเนี่ย
มีเมเม
กระเป๋าตังค์อาจารย์แขกไม่มีบัตรเครดิตนี่ไม่มีมึงดู มีแต่ของกินทั้งนั้นอ่ะเนี่ยไม่มีบัตรเครดิต อันนี้ ชาบูชิ นกแอร์นายอิน ซีเอ็ด
มีแต่หนังสือ
มีแต่เออมีแต่หนังสือก็ของกินกูเป็นคนชอบซื้อหนังสือ นี่นี่ก็ของกินโชคดีติ่มซำเห็นไหม ซีเอ็ด งั้นอ่ะไม่ต้องถามหาบัตรเครดิตไม่มีไม่เคยใช้บัตรเครดิตกูใช้แต่เงินสดอย่างเดียว
ใช้เงินสด
ไม่ต้องมาถามหาบัตรเครดิตไม่มี
หมายเป็นคนไม่มีเครดิต
เป็นคนไม่มีเครดิตใครก็ไม่ให้ยืมตังค์ นั่นเนี่ยใครมีตังค์มั่งยืมตั้งสามสิบล้านเนี่ย ไม่กูจะไปแข่งกับคนถูกหวย <laughs> อ้าวคราวนี้สรุปวัตถุมงคลกันเบ็ดพญาพันวัง
ค่ะ
สามร้อยตัว
สามร้อยตัว
อ่าตัวละเจ็ดร้อย
ภายในเดือนนี้เท่านั้น
เดือนนี้เท่านั้นเดือนมีนาคมสองห้าหกหนึ่ง
ค่ะ
หลังคือเข้าสู่เดือนเมษา สองห้าหกหนึ่งไป ตัวละพันห้า
อืม
ทุกกรณีไม่มีลดใดๆทั้งสิ้น
คือวันที่หนึ่งเลยใช่ไหมอาจารย์ คือวันที่หนึ่งเลยใช่ไหม
นับวันที่หนึ่งเลยใช่ไหม
นับวันที่หนึ่งเป๊ะๆเลยพระจีนประกวดพระวันที่เท่าไหร่สิบแปด
โอเค โอเค สิบแปด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้ทุกคนแล้ว
ค่ะ
ตามอัธยาศัย
ค่ะ
อ่าอันนี้วัตถุมงคลก็บอกแล้วเรียบร้อย
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ